สำหรับผู้เล่นที่เล่นครบ เจ็ด วันนะครับ ก็ทางเกมได้แจกเจ้าตัว arcus แล้วก็นักบิน rank S อย่าง naomi นะครับ เข้ามาใช้ด้วยกันได้ เดี๋ยวเราจะดูว่าเจ้า unit แจกฟรีตัวเนี้ยเอ้ยมันเป็นตัวยิงระยะไกลที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Mecharashi นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็พอเราล็อกอินเข้าสู่วันที่ เจ็ด นะครับ เกมก็จะให้เจ้าตัวหุ่น rank S อย่าง arcus มานะครับ แล้วก็นอกจากนี้คือให้นักบินติดมาด้วยก็คือ naomi นั่นเองนะฮะ และในวิดีโอนี้ก็จะมีการผ่านเจ้าตัว Pilot Profile ของ naomi แบบสามแบบที่ผ่าน Achievement ทั้ง สาม แบบให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ Elasticshop ก็เป็นร้านที่รับเติมนะครับผม mecharashi ในราคาที่ถูกกว่านะครับ ร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็นแพ็กเกจจากทางร้านที่สามารถเติม mecharashi ได้อย่างถูกกว่าด้วยนะครับ ก็ผมได้ใส่ลิงก์ของ Facebook อ่าของตัวร้าน Elasticshop ไว้ก็ฝากร้านกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเติม mecharashi ในราคาที่ถูกกว่านะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม arcus กับ naomi นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเจ้าตัวนี้ได้รับมาจากอะไรนะครับ นี่ก็คือได้ได้รับมาจากกิจกรรมนะครับ คือถ้าเราล็อกอินนะจริงๆ แค่เราทำ quest เนี่ยเข้ามาถึงวันที่ เจ็ด นะครับ แล้วเราก็ทำการสะสมแต้มเนี่ย เราก็จะได้ arcus แรกมาแล้วนะนะครับเนี่ยผมเข้าล็อกอินเข้าถึง เจ็ด วัน แล้วก็ทำพวก quest ต่างๆ ให้ครบถ้วนนะครับเราก็จะได้ arcus มานะครับ เราแอบมาดู arcus กันหน่อยดีกว่านะครับ เนี่ย arcus มันเป็นเจ้าตัวหุ่นเอ่อ เอช ที นะครับผมที่เรียกได้ว่าโจมตีระยะไกลได้อย่างโหดมากเลยนะครับ มันมีท่าไม้ตายที่ชื่อว่าเอ่อ Synchronize Hub นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราแค่เอาตัวเนี้ยมามาประกอบครบเซตนะ ก็จะได้ Synchronize Hub มาแล้ว ก็คือถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งตัวอาวุธบนไหล่นะครับผมทั้งสองข้างเนี่ยด้วยประเภทเดียวกันนะก็จะได้เจ้าตัว damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเยอะเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีนี่ครับอันที่สองนะครับ Aim Afar Mod นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีศัตรูที่อยู่ใน สอง ช่องนะครับ ก็จะเพิ่ม damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้แบบว่าถ้าเกิดว่าอยู่ห่างๆเนี่ย เป็นตัวยิงไกลแบบ damage จ๋ามากๆนะครับ อันนี้ต้องอัปเกรดแบบเต็มแล้วด้วยนะ เป็นสีรุ้งนะครับ อ่า ก็มีการจะสามารถที่จะ activate aura ด้วยนะครับ ที่จะเพิ่ม hit rate แปดเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ใน สอง ช่องนี้ด้วยนะ แต่ว่ารอบๆรอบๆรอบตัวของ arcus เนี่ยคือแบบว่าตัวนี้เป็นตัวที่ยิงระยะไกลมากๆด้วย แล้วก็ต้องไม่มีศัตรูอยู่ใน สอง ช่องของ arcus นะครับ อันสุดท้ายนะครับ damage taken mod นะครับ อันนี้ก็ลด damage ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ก็เลยเป็นตัวที่แบบว่า เอ้ย ยิงได้ไกลมากๆนะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบว่ามาพร้อมกับ naomi พอดีด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว mod นะ อ่า ใส่เข้ามาก็จะแบบว่า อ่า มีจะมีออร่าอะไรขนาดไหนบ้างนะครับ ในแต่ละอันนะ เอาล่ะ มาเดี๋ยวเราแอบมาดู อ่า เจ้าตัว ตัวนักบินกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนักบินที่เขาแจกมานะ ก็อันนี้นะครับผมเป็นตัวล็อกอินที่เราจะได้ arcus นะ อันต่อไปคือตัวนักบินนะครับ naomi เนี่ยติดมาเลยนะครับผม อ่า ก็จะเป็นนักบิน rank S นะครับ ก็เป็นแฮกเกอร์นะ เป็นสาวน้อยแฮกเกอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้มีมี license นะครับผมที่เป็นการขับหุ่นระดับ medium ก็คือเหมาะกับ arcus พอดี และก็จะมีการเอาไปใช้งานให้ดูด้วยนะครับ ก็คือตัว arcus เนี่ยจะเป็นหุ่นที่อ่าเหมาะกับ การโจมตีระยะไกลก็ไม่มีอะไรเหมาะไปมากกว่า Pilot Profile ที่เดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ดูกันนะครับ เจ้าตัว Naomi เนี่ยเห็นไหมครับว่า Tactical เนี่ย สามสี่ศูนย์สาม เลยก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เนี่ยเป็นเป็นตัวระดับระดับ S นะครับผมแล้วก็เนี่ยมีความสามารถที่ติดติดตัวมาก็คือ Elite Hacker นะครับนะก็ถ้าเกิดว่าเห็นไหมมันจะตรงกับเจ้าตัว Arcus พอดีเลย ถ้าเกิดว่าไหล่สองข้างเนี่ยนะครับใช้อาวุธประเภทเดียวกันนะครับผมก็จะสามารถที่จะใช้ Sunwo นะครับผมอ่าก็ทำการโจมตีสองคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า x damage ได้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าจะแรงเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็ ศูนย์จุดห้า x splash damage อ่าไปโดน part อื่นด้วยนะครับ Sunwo นะครับผมเป็นสไตล์เป็น skill ที่เพิ่ม damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยแบบโหดมากเลยนะครับเป็น Elite Hacker นะอันนี้คือ Talent นะครับต้องใช้คู่กับท่า Sunwo นะซึ่งแบบท่า Sunwo นี่ก็เดือดมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้อ่าอันนี้ก็คือว่าพอเรา login เข้าสู่ เจ็ด วันเนี่ยเราจะได้มาทั้ง Arcus และก็เจ้าตัว Naomi เลยนะครับเดี๋ยวเราแอบลองไปดูการใช้งานของเจ้าตัวนี้กันเลยนะจริงๆผมยังปั้นเจ้าตัวหุ่นตัวเนี้ยเจ้าตัว Arcus เนี่ยยังไม่เสร็จนะเนี่ยยังแบบว่าร้อนๆอยู่เลยนะครับ <laughs> ก็นี่ฮะ Arcus กับอาวุธสองข้างใช่ไหมถามว่าอาวุธเราได้มาจากไหนนะก็คือเนี่ยพอเราได้ Arcus มาเสร็จแล้วอะเราก็ต้องทำการอัพเลเวลหุ่นใช่ไหมการอัพเลเวลหุ่นก็ นี่นะครับมันก็จะใช้พวกทรัพยากรต่างๆนะก็คือที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าเราก็ต้องไปฟาร์ม มาจากเจ้าตัวนี้นะนะครับเนี่ยถ้าเราจะอัพถึงเลเวลสามสิบห้าเนี่ยเราต้องไปลงเนี่ยนะครับผมอ่า Code Flyer Sweater อะไรเงี้ยนะก็ในนี้นะครับผมใช้วันนี้ผมใช้สิทธิ์ไปหมดละนะครับก็ยังอัพได้ไม่เต็มผมจะรออัพเต็มทีเดียวอีกรอบหนึ่งเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแต่ว่าเราไปดูความสามารถเต็มๆของมันกันในเจ้าตัว Pilot Profile นะนะครับ อ่าส่วนเจ้าตัว Naomi เองนะครับผมนี่ตัวนักบินนะก็ เราก็ต้องทำการผ่านนี้นะครับด้วยเราเราต้องมีการเราต้องมีการผ่านเจ้าตัว clearance เจ้าตัวอาวุธเนาะเอาส่วนอาวุธของของของหุ่นเนี่ยเราก็ต้องไปเอาที่ตัว clearance op นะครับเนี่ยใน extension op นะแล้วก็เนี่ย clearance op นะครับในนี้นะอ่าซึ่งใน clearance op เนี่ยยิ่งด่านยากๆนะเราก็ต้องเอาพวกจรวดติดไหล่มานะครับเนี่ยมีคุราม่าใช่ไหมคุราม่าอันนี้ก็เราต้องไปหามาติดไหล่สองข้างเลยนะครับนะ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันหนุมานเหรอเนี่ย เพิ่งอ่านเลย นี่มันจรวดหนุมานนี่นะให้ตายเถอะเดี๋ยวนะเจ้านี่มาคนไทยเหรอ มีอาวุธหนุมานหนุมานด้วยนะเป็น Black Ops Squad นะฮะเฮ้ยให้ตายเถอะเท่มากนะ เนี่ยนะครับก็ต้องเอาจรวดมาอ่าก็ได้มาจากเจ้านี้นะกด restart อ่าทำการแบบทำการ sweep ไปเลยไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องติดสองข้างด้วยด้วยอาวุธประประเภทเดียวกันนะนะครับเอาละมาเดี๋ยวเรามาลองดูในเจ้าตัวโปรไฟล์กันนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปลุยในฉากที่เป็น ถ้าอ่าตัวตัวตัวนี้นะครับขอขออภัยนะครับ ตัวที่เป็น Pilot Profile นะครับผมของ Naomi นะเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปดูพลังของ Naomi กันเลย มันจะมี skill หนึ่งที่ Naomi ได้ติดตัวมาแต่แรกแล้วแบบมันเจ๋งมากเลยนะครับ นั่นก็คือ Reloading อ่ะ เนี่ยก็คือฉากโปรไฟล์แรกนะ สิ่งที่เราต้องผ่านนะ Piece of Cake อ่าต้องทำอะไรบ้างนา Naomi ต้องไม่โดนตีเลยนะครับนะแล้วก็ Naomi อ่าต้องจัดการศัตรูสองตัวให้ได้ภายในหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ชนะภายในหก turn ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับสำหรับฉากนี้นะ อ่า skip ตัวเนื้อเนื้อเรื่องไปเลยเนี่ยครับดูการขายของของเกมสิ มันเอาหุ่นมาให้เราพร้อมกับตัวเนื้อเรื่องเลยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีตัว Arcus ด้วยนะครับที่ใช้งานได้เลยนะ นี่ฮะ อ่า นี่คือ Arcus นะ เดี๋ยวเรามาแอบดูกันแล้วกันว่าเจ้าตัว Arcus ที่เกมให้มาเนี่ยเป็นยังไงนะ ดู stat สิโห สวยงามมากนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นเองนะเนี่ยฮะ ก็อันนี้คือด้าน อันนี้คือ Pilot Skill นะ ความสามารถของอ่าของนักบินนะครับ มีอะไรบ้างเป็น Elite Hacker เนาะ อันนี้เป็น Talent นะ อ่า อันนี้ก็จะมีตัวที่เป็นอ่า ตัวที่เป็นชิปนะครับผมตัว Neuron นะครับ เนี่ย อ่า สามารถ reload missile ได้นะครับ มี ซี พี Boost ด้วยนะฮะ โอ้โห แบบเจ๋งมากเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูทีละส่วน Profession Module นะ เนี่ยก็คืออันนี้คือโมดูลของ Arcus นะครับ เนี่ยมี Syn อ่ามี Synchronize Hub นะ เพิ่ม Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Aim from Afar นะครับผม อ่า ก็อ่าถ้าไม่มีศัตรูใน สอง ช่องเพิ่ม Damage สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Damage Taken Mod อันนี้คือยังไม่สุดเลยนะ อันนี้คือแบบว่าเป็นแค่ตัวอย่างน้ำจิ้มของ Arcus ที่อัปเกรดมาระดับหนึ่งนะครับ Backpack ของ Arcus ตัวนี้ก็จะเป็น Power Boost สาม นะครับ อ่า ก็เนี่ยเพิ่ม เอช พี Body สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม Damage ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะของ Naomi นะครับ ก็นี่เรามีท่าชื่อซันชื่อซันโวนะ ท่านี้นะครับซันโวมันก็จะยิงอาวุธที่เหมือนกัน สอง อันเนี่ยนะครับ ใส่ศัตรูเลยนะ นี่ฮะ ซันโวที่หนึ่งนะครับปึ๊ชยิงเข้าไป ปัง อ่า แหกไปหนึ่งนะ เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ อ่าฮิตที่สองนะครับ ก็ยังสามารถยิงตามเข้าไปอีกทีหนึ่งได้นะ ก็จะยังมีลูกกระสุนในการยิงอยู่นะครับปึ๊ชนะยิงเข้าไป เนี่ยนะครับ turn แรกก็จะเก็บศัตรูไปได้สองตัวละนะครับ เนี่ยชืบชืบ อ่า turn นี้เราจะ เราน่าจะต้องยิงอันนี้ก่อนเนาะอ่ายิงซันโวอันนี้ไปก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บซันโวไปเลย ปิ้วโครมอ่าเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งนะครับ และนี่คือตัวหัวหน้านะ เก็บตัวหัวหน้ากองไว้นะครับ เนี่ยเราก็ reload ได้นะอ่ายิง reload กึ๊บทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาซันโวยิงตามเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยศัตรูจะเดินไม่ถึงนะครับ เราต้องมารอตรงนี้อ่าแล้วก็เอาซันโวยิงเข้าไปทีนะฮะเนี่ยนะฮะ ปึ๊บซันโวปิ้วอ่ายิงอัดเข้าไปโครมขาจะหักแล้วนะครับ พอตัวขาหักนี่ก็เสร็จแล้วนะเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาอันนี้ยิงไปได้ต่อนะครับนี่ฮะปึ๊บยิงเข้าไปนะครับปึ๊ดปึ๊ด อ่าซันโวตามเข้าไปอีกทีนะครับ ทีนี้ลูกกระสุนเราจะหมดแล้วนะ แต่ว่าศัตรูก็จะเดินแบบช้าๆเนาะอ่าเราก็ค่อยๆรอ reload กระสุนนะครับ อันนี้ ใจเย็นๆนะครับ จะยิงอันนี้ตามก็ได้นะเนี่ยถอยมาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยยิงอันนี้ตามเข้าไปหนึ่งนัดนะครับปึ๊ช อ่าเรียบร้อย ปึ๊บแผลอ่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ นี่ครับก็ จะสามารถทำตรงนี้ได้แล้วนะครับนี่ เนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถผ่านอ่า mission ของ naomi อันแรกได้นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยค่อยๆแบบไอ้อันไหนแบบ Pilot Profile เราผ่านอันไหนไปได้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะก็อันนี้เป็นความสามารถของ arcus กับ naomi นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัวยิง missile ผมก็แนะนำตัวนี้เลยนะเนี่ยครับเนี่ย naomi ไม่โดน damage เลยนะครับอ่าแล้วก็ naomi สามารถจัดการกับศัตรูสองตัวได้ในในเวลาหนึ่ง turn เราก็จบเกมได้ภายในหก turn ด้วยนะครับก็นี่ฮะเป็น naomi กับ arcus นะทุกคนก็อย่าลืมปั้นตัวนี้กันนะครับเก็บทรัพยากรไว้ปั้นน้องด้วยอย่าพลาดแบบผมนะ <laughs> ผมนี่แบบว่าอัดปั้นหุ่นไปซะแบบว่าหมดเลยนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอ่าเจ้าตัวนี่นะครับ naomi และ arcus ของเธอนะนี่นะฮะ หวังว่าเธอจะเป็นหนึ่งในกองกำลังหลักที่มาช่วย ทีมเราในการยิงระยะไกลได้นะครับก็อย่าลืม login ให้ครบเจ็ดวันแล้วก็รับ arcus กับ naomi มาด้วยนะครับแล้วก็หาจรวด missile มาให้เธอใส่ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย